สวัสดีครับ วันนี้อยู่ใน โรงเรือนแตงโมเหมือนเดิมครับ วันนี้จะมาอัปเดตแตงโมหลังผสมเกสรนะครับ 20 วันนะครับ จะลูกขนาดไหนนะครับ ไปดูกันครับผม ไปครับ แตงโมตอร์ปิโดนะครับ ลูกประมาณนี้นะครับ ไซส์น่าจะเกือบ 2 กิโลแล้วครับ โลครึ่ง 2 กิโล ลูกนี้น่าจะ2 โลนิดๆนะครับ ฝั่งนี้ลูกสวยนะครับ สวยกับทุกลูก แต่ฝั่งข้างใน ลูกไม่ค่อยสวยครับ ลูกเล็ก ถุงปลูกก็ ขนาดแตกต่างกันครับ ถุงใหญ่กับถุงเล็ก ฝั่งข้างนอกถุงใหญ่กว่านะครับ ฝั่งข้างใน เป็นขนาด8x15นะครับ ข้างนอก 10x20 กำลังสวยนะครับ มาอัปเดตแตงโมซอนย่าต้นที่ใหญ่ที่สุดนะครับ ดูใบครับเทียบกับมือ เล็กหูช้างนิดเดียวนะครับ ต้นใหญ่ ดูลูกครับ ลูกตอนนี้แซงทุกๆลูกใน โรงเรือนนี้แล้วครับ ประมาณ เกือบ4 กิโลแล้วครับ หรืออาจจะ4 กิโลแล้วตอนนี้ ดูเพื่อนครับ เพื่อนยังลูกเท่านี้อยู่เลยนะครับ แตงโมไร้เมล็ดซอนย่าครับ เฮ้ย ลูกนี้เชือกหลุด ฝั่งแตงโมไร้เมล็ด Happy Family 2 กิโลกว่าแล้วครับ บางลูกก็ยังไม่ถึง ส่วนมากจะ2 โล up นะครับ แฮปปี้ ลูกนี้มาได้ไง <laughs> ต้นไม่สมบูรณ์ครับลูกต้นนี้ ลูกเบี้ยวด้วย ต้นนี้ เถาเดียวนะครับ หนึ่งต้นหนึ่งเถาหนึ่งลูก โอ้ ใกล้ๆ3 กิโลแล้วนะครับ ขอเฉลี่ยอยู่ที่แล้วที่3 กิโลนี่ก็พอใจแล้วครับ ไซส์นี้กำลังสวยนะครับ เดี๋ยวพาดูภาพมุมสูงกันหน่อยครับ ขึ้นบันไดก่อน <laughs> โอ้ย ตกตกตก ที่สุดของบันไดนะครับตอนนี้ โอเคครับ พามาดูเพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม ขอบคุณทุกการติดตามรับชมครับผม สวัสดีครับ อุ้ย ชิบ